Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับมันต่อจากเมื่อวานนะครับกับการรีวิวหนังสือที่ชื่อว่าคู่มือถอนพิษโลกสวยเขียนโดยคุณโอลิเวอร์เบิร์กแมนเนาะ ก็เมื่อวานได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าอย่าอ่านหนังสือที่อาจจะตรงข้ามหรือว่ามีความคิดที่แตกต่างจากสิ่งที่ผมเชื่อบ้างนะครับเพื่อเป็นการเปิดโลกแล้วก็บางทีแล้วก็จะเห็นมุมมองใหม่ๆบ้างนะครับประกอบกับคุณโอลิเวอร์เบิร์กแมนก็เขียน 4,000 Weeks ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมชอบเล่มหนึ่ง นะครับก็อ่านแล้วรีวิวไปแล้ว 16 ข้อนะวันนี้มาดูต่อข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 33 กันนะครับสำหรับข้อคิดของหนังสือเล่มนี้นะครับ 17 นะครับ เขาเปรียบจิตใจเหมือนท้องฟ้าครับ สิ่งที่เกิดในจิตใจคือสภาพอากาศซึ่งมาแล้วก็ไป เพราะนั้นเนี่ยท้องฟ้าเนี่ยบางทีมีเมฆครึ้มมันไม่ได้มีตลอดเดี๋ยวก็ไป บางที มีพายุมีลมมีฝนมีอะไรเดี๋ยวก็ไป ท้องฟ้าไม่เคยยึดติดกับสภาพอากาศนะครับจะมีเมฆจะไม่มีเมฆจะแดดออกฝนตกไม่ยึดติด แล้วไม่จำเป็นต้องกำจัดอากาศที่ไม่ดีออกไป แปลว่าอากาศไม่ดีก็ไม่ดีเพราะท้องฟ้ารู้ว่าเดี๋ยวมาแล้วก็ไป ผมว่าจิตใจเป็นแบบนั้นอารมณ์ก็เหมือนกับสภาพอากาศ วันนี้เศร้าแต่มันไม่เศร้าตลอดหรอก เดี๋ยวมันก็หายเศร้านะครับความเศร้ามันวิ่งเข้ามาแล้วมันก็ไป วันนี้เราอาจจะสนุกสดใส วันนี้เราอาจจะโกรธวันนี้เราอารมณ์มีหลากหลายฮะ ซึ่งมันมาแล้วก็ไปเพราะนั้นไม่เหยียบคือมองว่าเราเป็นท้องฟ้า จิตใจเราเป็นท้องฟ้า ผมว่าเป็นข้อคิดที่ดีนะและทำให้เรามองเห็นอารมณ์ได้ง่ายด้วยว่าตอนนี้เรารู้สึกเบื่อเซ็งเศร้าตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวมาแล้วก็ไป 18 ครับเรายอมรับได้โดยไม่จำเป็นต้องยอมแพ้เนาะ การยอมรับว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นยอมรับว่าสิ่งนี้มันทำให้เรารู้สึกผิดหวัง มันไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมแพ้เสมอไป คนละเรื่องกันนะยอมรับกับยอมแพ้ ไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องเดียวกัน 19 ครับ ถ้าทำให้เกิดอารมณ์ที่ใช่เราจะทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ใช่อ่ะ มันก็ทำให้เรากล้าที่จะลงมือทำอะไรก็ได้ไม่ได้แปลว่าต้องทำสำเร็จทุกอย่างนะ แต่ถ้าเรามันใช่อ่ะเราก็กล้าที่จะทำเราก็สนุกที่จะทำ เราก็มีความสุขที่จะทำ ข้อ 20 ครับ ระวังการไล่ตามเป้าหมายอย่างเลยเถิด ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบตั้งเป้าทุกคนฟัง Nopadol's Story จะรู้เลยว่าทุกสัปดาห์จะมีการอัปเดตเป้าหมาย แต่ว่าถ้าการตั้งเป้าหมายแบบเลยเถิดอะ ประเภทอะไรเขายกตัวอย่างในหนังสือนะ เช่นจะตั้งเป้าคือปีนเขาเอเวอเรสต์ปีนเขาเอเวอเรสต์แล้วก็ฉันจะต้องให้ถึงให้ได้ถึงแม้ว่า ในการปีนเขาเอเวอเรสต์นะสิ่งที่มันน่าสนใจคือคนเสียชีวิตไม่ใช่ตอนขาขึ้นแต่ตอนขาลงฮะ ถึงยอดเขาแล้วลงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขามีเกณฑ์ว่า ถ้าเกิด กี่โมงอะบ่าย 2ยังไม่ถึงยอดเขาอะคุณต้องหยุดคุณต้องหยุด เพราะว่าไม่งั้นอะขาลงเนี่ยมันจะเกิดพายุมันจะมืดก่อนลงไม่ทันแล้วมันจะอันตรายต่อชีวิตมากในขาลง แต่บางทีอะคนมันเหลืออีกนิดเดียวอะ เฮ้ย ตอนนี้จะบ่าย 2แล้วแต่ว่ามันเหลืออีก ชั่วโมงเดียวจะถึงยอดเขาแล้วนะไม่เอาเหรอ นั่นแหละครับคือการ ไล่ตามเป้าหมายอย่างเลยเถิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เปรียบกับชีวิตเหมือนกันนะบางทีเนี่ยอยากรวย นะผมยกตัวอย่างเพิ่มนะ เราไล่ตามเป้าหมายโดยที่แบบ อุทิศทุกอย่าง ของเราอะบางทีอุทิศแม้กระทั่งแบบสุขภาพนะ บางทีอุทิศเรื่องความสัมพันธ์นะ ยอมเพื่อจะไขว่คว้าความรวยเนี่ยถามว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ บางทีอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะ หรือถึงแล้วมันคุ้มหรือเปล่าอีกบางทีถ้าไล่ตามเป้าหมายเลยเถิดเนี่ยอาจจะ ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะ21ครับ การยึดติดกับเป้าหมายให้น้อยลงจะทำให้พนักงานทำงานได้ดีมากขึ้นเป้าหมายมันก็เหมือนเมื่อวานที่ผมพูดถึงแรงกดดันน่ะ ฉันต้องทำเป้านี้ให้ได้ กดดันไหม มันเหมือนเล่นกีฬาที่เมื่อวานผมเล่านะ ฉันต้องชนะเกมนี้ให้ได้ ฉันต้องไม่แพ้ฉันต้องไม่แพ้ไม่ต้องไม่แพ้ เละเลยครับ พอเล่นด้วยความกดดันแล้วจะเล่นแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมไม่ธรรมชาติลูกที่สมมุติว่าเล่นแบดมินตันเทนนิสพิกเกิลบอลลูกที่ควรจะตีลงก็ตีออก ควรจะตีลงก็ติดเน็ตเพราะมันเกร็ง อันนี้คือยึดติดเป้าหมายมากไป บางทีการเล่นเล่นให้ enjoy เล่นให้สนุกตั้งใจเล่นแหละไม่ใช่เล่นมั่วซั่วแต่ว่ายึดติดเป้าหมายให้น้อยลง ผมที่เล่าให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะที่ไปได้แชมป์พิกเกิลบอลมาเนี่ย ตอนแรกอะผมไม่ได้คิดเลยว่าผมโหมาเล่นครั้งแรกต้องได้แชมป์อะไรเงี้ยผมอยากทดลองสิ่งใหม่ๆ อยาก enjoy กับประสบการณ์ใหม่ๆเพราะนั้นมาด้วยความรู้สึกแบบนี้ผมรู้สึกเลยนะว่าผมเล่นด้วยความสบายใจ ชนะดีใจครับ ไม่ได้บอกว่าเออชนะก็เฉยๆไม่ชนะดีใจ แต่แพ้ก็โอเค เพราะนั้นเนี่ยพอเล่นแบบนี้มันเล่นแบบผ่อนคลายผมก็ไม่รู้นะว่าบางทีถ้าเกิดผมแบบเฮ้ยฉันต้องชนะเท่านั้นแบบครั้งแรกฉันต้องชนะกดดันตัวเองอ่ะพูดง่ายๆก็อาจจะทำงานได้ไม่ดีนะครับพนักงานทำงานก็เหมือนกันนะไปกดดันเป้าหมายมากเกินไปเนี่ยบางทีเครียด ทำงานได้ไม่ดี 22 ครับ ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จจะรู้จักปรับตัวตามสถานการณ์แบบด้นสดรู้จักด้นสดไหม ด้นสดคือไม่ได้ทำตามแผนอะไรหรอกไม่ได้เตรียมมาด้วยซ้ำ ถามว่าทำไมอ่ะไม่ใช่ผู้ประกอบการไม่ควรมีแผนนะ มีแต่ว่าคุณยึดติดตามแผนได้ไม่ 100% หรอกเพราะว่าเดี๋ยวคุณก็เจออะไรที่มันผิดแผน เดี๋ยวคือคุณเจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์เจออะไรที่แบบมันไม่เป็นไปตามแผนเพราะนั้นเนี่ยคนที่สำเร็จไม่ใช่ว่า มีแผน 1 2 3 4 5 ทำตามแผน 1 2 3 4 5 สำเร็จเลยจบโลกไม่ง่ายแบบนั้น เขาจะปรับตัวเก่ง ถ้าไม่เป็นไปตาม 1 2 3 แล้วมันไม่ 4ทำยังไง เขาด้นสดในบางเรื่อง แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีแผน เขามีเขาคิด แต่ว่าแผนไม่มีทางเป็นแบบนั้น 100% 23 ครับ แทนที่คิดว่าจะผลคืออะไรเนี่ย ให้ลองคิดว่าเรามีอะไรอยู่ แล้วจะนำสิ่งนั้นไปเกิดอะไรได้บ้าง คือตอนแรกเนี่ยคือแบบฉันจะรวยจะรวยจะรวยอย่างเดียว หรือว่าฉันจะต้องทำอันนี้อย่างเดียว แล้ววางแผนอย่างเดียวเนี่ยบางทีเขาบอกไม่ใช่นะเขาบอกนึกภาพเชฟ เชฟก็คือพ่อครัว ปกติเชฟเนี่ยจะมีบอกว่า ฉันจะทำปลานึ่งอ่ะก็ต้องไปซื้อปลาซื้อนู่นนี่นั่น แต่หลายครั้งเนี่ยชีวิตมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ เหมือนเชฟที่แบบดูของในตู้เย็นอะมีหมูไหมมีกระเทียม มีผักคะน้า เอาไปทำอะไรได้บ้างนะผมว่าพออ่านถึงตอนนี้ก็คิดนะบางทีชีวิตมันเตรียมการไม่ได้ 100% นะ แต่ให้เราดูสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ ว่าเรามีอะไรบ้างเนาะเรามีอาชีพนี้เรามีความสามารถนี้มันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะจากอาชีพที่เรามีจากความสามารถที่เรามีจากสถานที่ที่เรามีจากคนรอบข้างที่เรารู้จักทำอะไรได้บ้าง น่าสนใจนะครับ บางทีมันไม่ใช่แบบฉันจะต้องเป็นดาราและฉันจะทำอะไรอย่างเดียวเนาะเราอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ก่อนก็ได้ ข้อ 24 ครับ ความไม่แน่นอนเนี่ยทำให้เราสามารถค้นพบพลังที่เรามี เพราะว่าความไม่แน่นอนเนี่ยมันทำให้เราต้องสู้ ถ้าทุกอย่างแน่นอนนะมันก็เตรียมการได้หมดแล้วผมยกตัวอย่างนะเช่นคุณหลงทางเนี่ยนะมันไม่แน่นอนใช่ไหมไม่รู้ว่ามันไปทางไหนเนี่ยมันทำให้คุณรู้นะคุณมีความสามารถในการหาหนทางได้ คุณต้องไปถามคนนั้นคนนี้ คุณต้องโทรศัพท์ คุณต้องใช้ GPS คุณต้องอะไรอย่างเงี้ยนี่คือความไม่แน่นอนทำให้เราค้นพบสิ่งที่เราไม่เคยรู้ว่าเรามีนะครับค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ของเรานะ25ครับ เวลาคือภาพลวงตาครับ สิ่งที่เรามีคือปัจจุบันตอนนี้เท่านั้น นั้นจะเป็นในอดีตมันไม่มีอยู่แล้วนะ ในอนาคตก็ยังไม่เกิดขึ้นนะ สิ่งที่ปัจจุบันตอนนี้คือท่านได้ยินเสียงผม ท่านได้ฟังพอดแคสต์เนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกเวลามันไม่มีจริง อันนี้มาจากโค้ดของคนแต่ง The Power of Now นะครับ ลองไปอ่านดูได้นะครับ 26 ครับ การช่วยเหลือคนอื่นสร้างความสุขได้มากกว่าการสนใจแต่ตัวเองเพียงอย่างเดียวครับ ลองดูนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามีเงินเท่าไหร่ต้องไปช่วยเหลือคนอื่นซะทั้งหมดนะครับ แต่ว่าลองดูครับว่าการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยหลาย ๆ ครั้งนะมีความสุขมากกว่า สนใจแต่ตัวเอง แต่ไม่ได้พูดว่าห้ามสนใจตัวเองนะครับ เวลาพูดว่า A มากกว่า B ไม่ได้แปลว่าห้ามทำ B นะครับ แต่ให้ลองทำ A ดูบ้าง ผมเคยโพสต์เรื่องนี้นะครับว่าเงิน100บาทเนี่ยทำอะไรให้เกิดความสุขสุดสำหรับผมเนี่ยเอาไปช่วยคนยากจนที่เขาไม่มีข้าวกิน100บาทไปซื้อข้าวให้เขานะ แล้วเขามีข้าวกินนะ ดูตาเขาดูสายดูอารมณ์ความรู้สึกเขาเนี่ยโหฟินมากมีความสุขมาก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าโหคุณต้องขายบ้านขายรถเอาเงินมาให้คนอื่นให้หมดเลยไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่ต้องถึงขนาดนั้น27ครับ หลายอย่างที่เราทำเนี่ยเพื่อให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยเนี่ยสุดท้ายทำให้เรามีความสุขน้อยนะ เอาคุณลองดูเด็กคนมันเป็นคนเหมือนพารานอยครับระแวง อยากปลอดภัยเอาบ้านนะคุณแบบ ล้อมรั้ว3ชั้น จ้างยาม10คน ใส่ กล้องวงจรปิด20ที่ ทำเรื่องของสัญญาณขโมย30แห่งอะไรเงี้ยถามว่าคุณมีความสุขไหม ไม่หรอก เพราะนั้นบางทีมันทำเกินเลยคือหนังสือเล่มนี้ผมพูดอีกทีนะเขาไม่ได้ต่อต้านการคิดบวกในทุกกรณีนะ ผมอ่านแล้วเนี่ยผมแปลความว่าต่อต้านการคิดบวกที่มันไม่สมเหตุสมผลการคิดบวกที่มันกดอารมณ์ลบตัวเองการคิดบวกที่มันเลยเถิด เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับบางทีปลอดภัยมันดีคือทำไมอาจารย์จะไม่ให้รู้สึกปลอดภัยเลยเหรอไงคือเปิดประตูบ้านไว้เลยไม่ต้องล็อกกุญแจอะไรคืออย่าไปสุดทางขนาดนั้น แต่มันมากเกินไปมันจะไม่ดี28ครับ ความล้มเหลวมีอยู่ทุกที่ครับ อยู่ทุกจังหวะเลยแต่เป็นเรานี่แหละที่พยายามจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความล้มเหลวนั้น ไม่ยอมรับความจริงอะ ล้มเหลวก็ทำเป็นไม่ล้มเหลวหรือว่าพยายามหลีกเลี่ยงความล้มเหลวแล้วเอาจริงๆนะคนที่กลัวความล้มเหลวมากๆจะไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเพราะว่า ทุกอย่างที่คุณเริ่มต้นทำเนี่ยมีโอกาสล้มเหลวอยู่แล้วนะครับ ข้อ 29 ครับ การยอมรับความล้มเหลว ไม่ใช่แค่ทนเพราะว่าเป็นบันได แห่งความสำเร็จ จะทำให้เราผ่อนคลายอ่ะดูนะ ยอมรับความล้มเหลวคือมันล้มก็คือล้ม ไม่ใช่ว่าอ๋ออันนี้ผมชอบพูดบ่อยนะ ล้มเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณก็ยังไม่ผ่อนคลายบางทีล้มแล้วเราควรจะเลิก ก็ทำให้เรารู้สึกเบาขึ้นเนาะ ผมว่าแล้วแต่สถานการณ์อะมาตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าล้มเหลวแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็สู้ต่อเพราะว่าถ้าเป้าหมายนั้นคือเป้าหมายที่ เราต้องการนะครับแต่หนังสือเล่มนี้บอกว่าเฮ้ยคุณไม่จำเป็นต้องลุกแล้วสู้ต่อป่ะ คุณล้มคุณก็เลิกไปก็ได้นะ อย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะเป็นทางที่ดีกว่าคุณกว่าการล้มแล้วลุกเพื่อสู้ต่ออะไรเงี้ย บางทีอย่างที่ผมบอกนะผมไม่ได้ คิดในมุมนี้แต่ว่าพออ่านหนังสือบางทีมันก็เปิดโลกบางอย่างว่าคนมันหลากหลาย ผมอาจจะเป็นชอบว่าล้มแล้วพักแล้วลุกแล้วลุยต่อล้มแล้วพักแล้วลุกแล้วลุยต่อแล้วเดี๋ยวก็จุด ถึงจุดหมายสำหรับผมผมคิดว่านี่คือสิ่งทางของผมแต่ว่าหนังสือเล่มนี้บอกทำไมอ่ะ ล้มแล้วก็ไม่ลุกไงเลิกดิเลิก บางทีง่ายกว่าต้องล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกไปถึงเป้าหมายก็ได้ผ่อนคลายกว่าเยอะ ก็ไม่ผิดนะ <laughs> ก็ไม่ผิด 30 ครับ ควรชมลูกที่ความพยายามแทนที่จะชมสติปัญญา อันนี้มีการพูดกันอยู่เยอะมากเรื่อง growth mindset กับ fixed mindset เคยได้ยินใช่ไหมครับ อาจารย์ Carol Dweck จาก University of Stanford University เนาะเขาพูดถึงเรื่องนี้เยอะมาก ทำไมต้องชมความพยายาม เพราะความพยายามเขาสามารถทำได้ครับ สติปัญญามันติดอยู่กับตัว ถ้าคุณสมมุติลูกคุณได้เกรด 4.00 บอกเก่งมากฉลาด genius ระดับโลกเลยเนี่ย วันหลังเขาไม่กล้าลงวิชายากๆนะ เพราะเขากลัวไม่ได้ 4 แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเวลาคุณได้ 4 ว่าเก่งมากถ้าคุณไม่ได้ 4 แปลว่าคุณโง่มาก เขาไม่อยากทำแต่ถ้าเกิดลูกเราได้ 4.0 เขาบอกว่าโอ้โหพ่อชมความพยายามลูกจริงสุดยอด เขาไม่สนใจนะ ต่อไปเขาได้ 4 แต่ถ้าเขาพยายามเนี่ยพ่อชมอยู่แล้ว แล้วความพยายามมันอยู่ในมือเราอะแต่โดยธรรมชาตินะพยายามเยอะส่วนใหญ่ผลลัพธ์ดี แต่ถ้าชมผลลัพธ์เนี่ยคนจะไม่กล้าทำอะไรที่ท้าทาย เพราะว่ากลัวผลลัพธ์ไม่ดี เพราะเขาถูก judge ตัดสินจากผลลัพธ์ แต่ถ้าตัดสินจากความพยายามเนี่ยเขาเต็มที่ได้ ต่อให้ผลลัพธ์เป็นยังไงเขาพยายามทุกคน happy ละ ทุกคนชื่นชมละ31ครับ สิ่งที่กลัวมากที่สุด เป็นความจริงเราก็ยังอยู่ได้เนี่ย ความคิดเนี้ยจะมอบความมั่นคงทางจิตใจให้เรา คือคุณกลัวเรื่องอะไรอ่ะ คุณกลัวตกงานเนาะ ถ้าสิ่งที่กลัวมากที่สุดคือการตกงานเนี่ย แล้วมันเป็นความจริงด้วยนะ แล้วเราก็ยังอยู่ได้นะ แล้วคุณไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเนี่ย ความมั่นคงไงทางจิตใจมาเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่กลัวมากมากที่สุดก็คือสมมุติการตกงานเนี่ย คุณก็ยังอยู่ได้เลย แล้วคุณจะกลัวอะไร ถูกไหม ความคิดเนี้ยจะมอบความมั่นคงทางจิตใจให้กับเรา ข้อ 32 อันนี้จะ refer ถึงหนังสือเล่มเดิมของคุณโอลิเวอร์เบิร์กแมนนะ คือ 4,000 Week นะ คือเขาบอกว่าการเรียนรู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมีจำกัด 4,000 Week มาจากไหน ก็ปีหนึ่ง50 สัปดาห์ คนเรามีอายุเฉลี่ย 80 ปี ก็ 80 คูณ 50 ก็คือ 4,000 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณตระหนักรู้ว่าชีวิตมันมีจำกัดเนี่ย เราจะหวงแหนชีวิตเราครับ เราจะไม่ปล่อยชีวิตเราลอยละล่องไปเรื่อยเปื่อย เราใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะ ก็เป็นสิ่งที่ตกผลึกนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะ ข้อ 33 นะ ซึ่งเป็นคือหนังสือเขาเขียนเป็นคำถาม แต่ผมว่าเป็นคำถามที่ดีนะสำหรับคนอายุไม่ถึง 80 นะครับ ถ้าถึง 80 ก็คิดมากกว่านั้นก็ได้ เขาบอกลองจินตนาการว่าอายุเรา 80 ลองตอบคำถามว่าเราอยากจะทำอะไรให้มากขึ้นในเวลาที่ผ่านมา ถามตอนนี้ ตอนนี้ผมอายุ 50 กว่าเนี่ย ผมนั่งถามเลย ถ้าผมอายุ 80 เนี่ย ผมย้อนกลับมาเนี่ย ผมอยากทำอะไรมากขึ้น เช่นนะ ผมอาจจะอยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น การตอบคำถามนี้จะทำให้เกิดอะไร เราจะได้ตระหนักรู้แล้วก็ใช้เวลาครอบครัวเยอะขึ้น ณ เวลานี้เลยไง ตอนนี้มันเหมือนกับคุณลองนึกภาพว่าคุณ 80 อ่ะ คุณจะเสียดายอะไร ตอนนี้มันเหมือนกับคุณได้โอกาสนั่ง time machine กลับมาที่อายุคุณตอนนี้ คนฟังผมอายุ 40 เงี้ย ลองจินตนาการว่าคุณอายุ 80 คุณจะทำอะไรให้มากขึ้น แล้วคุณบอกว่าอยู่กับลูกให้มากขึ้น ตอนนี้คุณอยู่เลยฮะคุณอายุ40เนี่ยคุณอยู่กับลูกเลยฮะ เนี่ยมันเหมือนคุณได้ย้อนเวลากลับมาตอนอายุ40จะได้จัดการซะ และอีกคำถามนึงคือ ถ้าคุณอายุ80คุณอยากจะทำอะไรให้น้อยลง สมมุติคำตอบคือ กินเหล้าน้อยลงสมมุตินะ ตอนนี้คุณมีโอกาสย้อนเวลากลับมากินเหล้าน้อยลงฮะ หรืออย่างอื่นก็ได้นะผมไม่ได้พูดถึงการกินเหล้าอย่างเดียวนะอะไรที่คุณอยากทำให้น้อยลงทะเลาะกับครอบครัวน้อยลง งั้นตอนนี้กลับมาทะเลาะน้อยลงเลยครับเรามีโอกาส เหมือน second chance แต่จริงๆไม่ second chance มัน first chance นี่แหละแต่ว่า มันคืออย่าไป180แล้วโอ้รู้งี้ตอนนั้นมันช้า นะครับก็เป็นหนังสือที่ดีนะ สำหรับผมว่าเปิดโลกอีกมุมนึง ผมยังคงชอบคิดบวกนะครับ แต่ผมก็รู้ว่าการคิดบวกมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับหนังสือชื่อคู่มือถอนพิษโลกสวย เขียนโดยคุณโอลิเวอร์ เบิร์กแมนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.